สวัสดีครับ ผมนายวีระศิลป์ เทพจิตร รหัสนิสิต ห้าสามศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าแปดสองศูนย์หนึ่งหก นิสิตปริญญาโท สาขาเทคโนโลยีการศึกษา มหาวิทยาลัยมหาสารคาม รุ่น ยี่สิบสาม ศูนย์นครราชสีมา เค้าโครงย่อวิทยานิพนธ์เสนอรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชัยยศ เหลืองสุวรรณ วิชา ศูนย์ห้าศูนย์สามแปดสี่แปด การเขียนงานวิจัยทางเทคโนโลยีการศึกษา เรื่อง ผลการเรียนระหว่างการเรียนด้วยบทเรียนบนเว็บแบบผสมผสานกับการสอนปกติ และทักษะการคิดวิเคราะห์เรื่องสารในชีวิตประจำวัน สาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ภูมิหลัง หลักสูตรแกนกลางกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มุ่งหวังให้ผู้เรียนได้เรียนรู้วิทยาศาสตร์เน้นการเชื่อมโยงความรู้กับกระบวนการ มีทักษะสำคัญในการค้นคว้าและสร้างสรรค์องค์ความรู้ โดยใช้กระบวนการในการสืบเสาะหาความรู้และแก้ปัญหาที่หลากหลาย ให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการเรียนทุกขั้นตอน มีการทำกิจกรรมด้วยการลงมือปฏิบัติจริง เหมาะกับระดับชั้น สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานวิชาการและมาตรฐานการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด วิทยาศาสตร์มีความสำคัญยิ่งในสังคมโลกปัจจุบันและอนาคต เพราะวิทยาศาสตร์เกี่ยวข้องกับคนทุกคนทั้งในชีวิตประจำวันและการงานอาชีพต่างๆ ตลอดจนเทคโนเทคโนโลยีเครื่องมือเครื่องใช้และผลผลิตต่างๆ ที่มนุษย์ได้ใช้เพื่ออำนวยความสะดวกในชีวิต และการทำงานเหล่านี้ล้วนเป็นผลของความรู้วิทยาศาสตร์ผสมผสานกับความคิดสร้างสรรค์และศาสตร์อื่นๆ วิทยาศาสตร์ช่วยให้มนุษย์ได้พัฒนาวิธีคิดทั้งความคิดเป็นเหตุเป็นผลคิดสร้างสรรค์คิดวิเคราะห์วิจารณ์มีมีทักษะสำคัญในการค้นคว้าหาความรู้ มีความสามารถในการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ สามารถตัดสินใจใช้ข้อมูลที่หลากหลาย และมีประจักษ์พยานที่ตรวจสอบได้ วิทยาศาสตร์เป็นวัตถุธรรมของโลกสมัยใหม่ ซึ่งเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ ดังนั้นทุกคนจึงจำเป็นต้องได้รับการพัฒนาให้รู้วิทยาศาสตร์เพื่อที่จะมีความรู้เข้าใจในธรรมธรรมชาติและเทคโนโลยีที่มนุษย์สร้างขึ้น สามารถนำความรู้ไปใช้อย่างมีเหตุมีผลสร้างสรรค์และมีคุณธรรม การเรียนการสอนบนเว็บ Web-Based Instruction ชัยยศ เหลืองสุวรรณ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นผลของความพยายามการใช้เว็บเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนให้แก่ผู้เรียนทั้งนี้เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดทางการเรียน การเรียนการสอนบนเว็บเป็นการผนวกคุณสมบัติไฮเปอร์มีเดีย กับเข้ากับคุณสมบัติเครือข่าย เวิลด์ไวด์เว็บ เพื่อสร้างเสริมสิ่งแวดล้อมแห่งการเรียนรู้ในมิติที่ไม่มีขอบเขตจำกัดด้วยระยะทาง และเวลาที่แตกต่างของผู้เรียน การใช้คุณสมบัติไฮเปอร์ มีเดียในการเรียนการสอนบนเว็บหมายถึงการสนับสนุนศักยภาพการเรียนการสอนด้วยตนเอง ตามลำพัง กล่าวคือผู้เรียนสามารถเลือกสรรเนื้อหาบทเรียนที่นำเสนอในรูปของไฮเปอร์มีเดียซึ่งเป็นการ เป็นเทคนิคการเชื่อมโยงเนื้อหาหลักด้วยเนื้อหาอื่นที่เกี่ยวข้องรูปแบบการเชื่อมโยงนี้เป็นได้ทั้งการเชื่อมโยงข้อความไปสู่เนื้อหาที่มีความเกี่ยวข้องหรือ สื่อภาพและเสียงการเชื่อมโยงดังกล่าว จึงเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้เรียนสามารถควบคุมการเรียนด้วยตนเองโดยเลือกลำดับเนื้อหาบทเรียนตามความต้องการและเรียนตามเวลาที่สะดวกและเหมาะสมของแต่ละคน การสอนแบบผสมผสาน Blended Learning หมายถึงกระบวนการเรียนรู้ที่ผสมผสานรูปแบบการเรียนรู้ที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นในห้องเรียนผสมผสานกับการเรียนรู้นอกห้องเรียนที่ผู้เรียนผู้สอนไม่เผชิญหน้ากันหรือการใช้แหล่งเรียนรู้ที่มีอยู่หลากหลายกระบวนการเรียนรู้และกิจกรรมเกิดขึ้นจากยุทธวิธีการเรียนการสอนที่หลากหลาย รูปแบบเป้าหมายอยู่ที่การให้ผู้เรียนบรรลุเป้าหมาย การเรียนรู้เป็นสำคัญการสอนด้วย วิธีการเรียนรู้แบบผสมผสานนั้นผู้สอนสามารถใช้วิธีสอนสองวิธีหรือมากกว่า ในการเรียนการสอนเช่น ผู้สอนนำเสนอเนื้อหาบทเรียนผ่านเทคโนโลยีผนวกกับการสอนแบบเผชิญหน้าแต่หลังจากนั้นผู้สอนนำเนื้อหา บทความเขียนไว้บนเว็บจากนั้น ติดตามการ ดำเนินกิจกรรมการเรียนการสอน โดยใช้ e-learning ด้วย ระบบ แอล เอ็ม เอส Learning Management System ด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ในห้องแล็บจากนั้นสรุปบทเรียนด้วยการอภิปรายร่วมกับอาจารย์ผู้สอนในห้องเรียน Blended Learning เป็นสิ่งสำคัญของการศึกษาและเทคโนโลยี Blended Learning มีการใช้งานที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเป็นการ บูรณาการระหว่างการเรียนในชั้นเรียน แบบออนไลน์สามารถช่วยส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนและใช้เวลาในชั้นเรียนได้เหมาะสม การสอนแบบปกติ เป็นการจัดการเรียนการสอนของครูใช้แผนการจัดการเรียนรู้ประยุกต์ใช้การสอนหลากหลาย เป็นวิธีการสอนที่สนองความแตกต่างระหว่างบุคคลและยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ ทำกิจกรรมการเรียนการสอนด้วยตนเอง ส่งเสริมความร่วมมือภายในกลุ่มใช้ทักษะกระบวนการวิทยาศาสตร์ เช่นการสอนโครงงานอื่นๆ จากเหตุผลดังกล่าว ผู้วิจัยจึงสนใจที่จะศึกษาพัฒนาบทเรียนบนเว็บแบบผสมผสานกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ เรื่องสารในชีวิตประจำวันของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ที่มีประสิทธิภาพ เพราะบทเรียนบนเว็บแบบ แบบผสมผสานเป็นสื่อที่สามารถดึงดูดความสนใจของผู้เรียนให้เข้าไปมีส่วนร่วมในการเรียนรู้อย่างได้ผลเป็นนวัตกรรมที่สามารถปรับปรุงแก้ไข กระบวนการเรียนการสอนให้เกิดประ ประสิทธิภาพได้อย่างน่าเชื่อถือ และนำผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และความคงทนในการเรียนรู้ของนักเรียนที่ได้รับ การสอนด้วยบทเรียนบนเว็บไปเปรียบเทียบกับผลสัมฤทธิ์ ทางการเรียนและความคงทนในการเรียนของนักเรียนที่ได้รับการสอนแบบปกติ เพื่อศึกษา ประสิทธิภาพของการเรียนการสอนทั้งสองวิธี ว่าวิธีใดจะทำให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ได้ดีกว่ากันพร้อมทั้งศึกษาความพึงพอใจของนักเรียน ที่ได้รับการสอนโดยใช้บทเรียนบนเว็บ และการสอนแบบปกติเพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาบทเรียนบนเว็บให้มีประสิทธิภาพต่อ กรอบแนวคิดที่ใช้ในการวิจัย ในการศึกษาค้นคว้าครั้งนี้ผู้ศึกษาค้นคว้าได้ศึกษาขั้นตอน ในการใช้บทเรียนบนเว็บ หนึ่ง การออกแบบ เป็นการกำหนดคุณลักษณะรูปแบบการทำงานของโปรแกรมมีกิจกรรมดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง วิเคราะห์เนื้อหา หนึ่งจุดสอง ศึกษาความเป็นไปได้ หนึ่งจุดสาม กำหนดจุดประสงค์ หนึ่งจุดสี่ ลำดับขั้นตอนการทำงาน สอง การสร้าง เป็นการสร้างการทดสอบและปรับปรุงแก้ไขบทเรียนบนเว็บ สองจุดหนึ่ง การพัฒนาโปรแกรม สองจุดสอง การทดสอบโปรแกรม สองจุดสาม การปรับปรุงแก้ไข สองจุดสี่ การทำคู่มือการใช้โปรแกรม สาม การประยุกต์ใช้เป็นการนำเอา โปรแกรมไปใช้อย่างเหมาะสม สามจุดหนึ่ง ประยุกต์ใช้ในห้องเรียน สามจุดสอง ประเมินผล ความมุ่งหมายของการวิจัย ข้อ หนึ่ง เพื่อ พัฒนาบทเรียนบนเว็บแบบผสมผสานวิชากลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เรื่องสารในชีวิตประจำวันที่มีประสิทธิภาพตามเกณฑ์ แปดสิบทับแปดสิบ ข้อ สอง เพื่อหา ดัชนีประสิทธิผลของบทเรียนบนเว็บแบบผสมผสาน วิชากลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เรื่องสารในชีวิตประจำวัน ข้อ สาม เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ในการเรียนวิชากลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เรื่องสารในชีวิตประจำวันระหว่างการสอนด้วยบทเรียนบนเว็บแบบผสมผสานกับการสอนแบบปกติ ข้อ สี่ เพื่อเปรียบเทียบคุณลักษณะทักษะการคิดวิเคราะห์กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ระหว่างการสอน บนเว็บแบบผสมผสานกับการสอนปกติ ข้อ ห้า เพื่อศึกษาความพึงพอใจในการเรียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ระหว่างการสอน บนเว็บแบบแบบผสมผสานกับการสอนปกติ ข้อ หก เพื่อศึกษาความคงทนในการเรียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ระหว่างการสอนบนเว็บแบบผสมผสานกับการสอนปกติ ความสำคัญของการวิจัย ข้อ หนึ่ง ได้บทเรียนบนเว็บแบบ แบบผสมผสานกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เรื่องสารในชีวิตประจำวันตามเกณฑ์ แปดสิบทับแปดสิบ ข้อ สอง เป็นแนวทางในการ พัฒนาบทเรียนบนเว็บกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เรื่องสารในชีวิตประจำสมมติฐานของการวิจัย ข้อ หนึ่ง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ที่ได้รับการสอนโดยใช้บทเรียนบนเว็บแบบแบบผสมผสานและการสอนปกติมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน กลุ่มวิชาสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์เรื่องสารในชีวิตประจำวันแตกต่างกัน ข้อ สอง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ที่ได้รับการสอนโดยใช้บทเรียนบนเว็บแบบแบบผสมผสานและการสอนแบบปกติ วิชากลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ เรื่องสารในชีวิตประจำวันมีทักษะการแก้ปัญหาวิทยาศาสตร์แตกต่างกัน ขอบเขตของการศึกษาค้นคว้า หนึ่ง ประชากรและและกลุ่มตัวอย่าง หนึ่งจุดหนึ่ง ประชากรที่ใช้ในการศึกษาค้นคว้าครั้งนี้เป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ที่เรียนเรื่องสารในชีวิตประจำวันที่กำลังศึกษาในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่ โรงเรียนในอำเภอโนนแดง จำนวน ยี่สิบ โรงเรียน หนึ่งจุดสอง กลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการศึกษาค้นคว้าครั้งนี้เป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ที่กำลังศึกษาในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่ โรงเรียนชุมชนโนนแดง และโรงเรียนวังหินประชาสรรค์ อำเภอโนนแดง จังหวัดนครราชสีมา ได้มาโดยการสุ่มแบบเจาะจง กลุ่มทดลองโรงเรียนชุมชนโนนแดง กลุ่ม ควบคุม โรงเรียนวังหินประชาสรรค์ ขอบเขตของการศึกษาค้นคว้า ข้อ สอง เนื้อหาบทเรียนบนเว็บแบบแบบผสมผสานเรื่องสารในชีวิตประจำวันของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวน หนึ่ง หน่วย ยี่สิบ ชั่วโมง หนึ่ง มารู้จักสารกันเถอะ สอง สมบัติของสารในในสถานะของแข็งของเหลวแก๊ส สาม การเปลี่ยนสถานะ สี่ การละลาย ห้า การเกิดสารใหม่ ขอบเขตของการศึกษาค้นคว้า ข้อ สาม วิธีการศึกษาค้นคว้าเป็นการวิจัยทดลอง ข้อ สี่ ระยะเวลาที่ใช้ในการทดลองคือภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ข้อ ห้า ตัวแปรที่ศึกษา ห้าจุดหนึ่ง ตัวแปรอิสระได้แก่วิธีสอนแบ่งออกเป็นสองวิธีดังนี้ ห้าจุดหนึ่งจุดหนึ่ง การสอนโดยใช้บทเรียนบนเว็บแบบผสมผสาน ห้าจุดหนึ่งจุดสอง การสอนแบบปกติ ห้าจุดสอง ตัวแปรตามได้แก่ ห้าจุดสองจุดหนึ่ง ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ห้าจุดสองจุดสอง ทักษะการคิดวิเคราะห์ การให้คำนิยามเชิงปฏิบัติที่จะใช้ในการวิจัย หนึ่ง ดัชดัชนีประสิทธิผลหมายถึงค่าที่แสดงความก้าวหน้าของนักเรียน ซึ่งเปรียบจากค่าความแตกต่างของคะแนนแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนเรียน และหลังเรียน ในที่นี้หมายถึงความก้าวหน้าของนักเรียนที่เรียนด้วยบทเรียนบนเว็บ สอง ความพึงพอใจต่อการเรียนบทเรียนบนเว็บหมายถึงความรู้สึกนึกคิดหรือเจตคติที่ดี ความรู้สึกชอบ รู้สึกพอใจของนักเรียนที่มีต่อการเรียนด้วยบทเรียนบนเว็บ สาม นักเรียนหมายถึงผู้เรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนชุมชนโนนแดง อำเภอโนนแดง โรงเรียนวังหินประชาสรรค์ อำเภอโนนแดง จังหวัดนครราชสีมา ในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่เรียนวิชาวิทยาศาสตร์เรื่องสารในชีวิตประจำ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากการวิจัย หนึ่ง ของแบบทดสอบวัดทักษะการคิดวิเคราะห์ โดยวิธีของ คูเดอร์ริชาร์ดสันนะครับ จากสูตร เค อาร์ ยี่สิบ ระยะเวลาที่ที่ใช้ดำเนินการทดลอง ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบ เอกเอกสารอ้างอิง เผชิญจิตรการ สองห้าห้าสี่ ทฤษฎีและวิธีการวิจัยเทคโนโลยีการศึกษามหาสารคามพิมพ์ครั้งที่ แปด ชัยยศ เรืองสุวรรณ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ การออกแบบพัฒนาโปรแกรมบทเรียนและบทเรียนบนเว็บ มหาสารคามพิมพ์ครั้งที่ สิบห้า